Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะคะ ชาวราศีเมถุน ชาวราศีตุล และชาวราศีกุม ประจำช่วงเดือนพฤษภาคมนี้วันนี้เรามาดูสรุปดวงความรักของชาวธาตุลมทุกๆท่านว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อยากให้ชาวธาตุลมทุกๆท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาวธาตุลม ประจำช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ สรุปว่าดวงความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ แปดไม้เท้านะ ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ถ้าหากมีปัญหาหากคุยกันเราไม่ลงตัวจากอดีตที่ผ่านมา หรือว่าจากความไม่เข้าใจกันระหว่างคุณสองคนเนี่ย มันมีแนวโน้มว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกำลังจะบานปลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องรีบเคลียร์ภายในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ หลายๆอย่างเวลาที่มันมาพร้อมกันเนี่ยมันก็จะเข้ามาพร้อมกันทีเดียว แล้วต่างคนต่างเหนื่อย ต่างคนต่าง มีภาระของตัวเอง สุดท้ายก็อาจจะมาลงที่กันและกัน มาทะเลาะใส่กัน ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อยนะคะ กลายเป็นความกดดัน ต่างฝ่ายต่างมีภาระความรับผิดชอบ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยลงตัวกันสักเท่าไหร่ ประจำช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ อืม มีแปดดาบมาด้วยนะ แปดดาบนี่มันบ่งบอกว่าคุณยังจะต้องทนกับปัญหาเดิมๆ หรือว่ามันเป็นปัจจัยภายนอกอะค่ะ ปัญหาที่มันก็ยากเกินความสามารถที่คุณจะจัดการ เกินความสามารถที่คุณจะควบคุม บางท่านเนี่ยค่ะอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่มืดแปดด้านเลย ไม่รู้ว่าเราจะจัดการยังไง เหมือนมันหาทางออกไม่ได้ ได้แต่พยายามกักขังความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ บางทีคนรักเหมือนจะพยายามแก้ปัญหาช่วยเราเหมือนจะพยายามเข้าใจคุณ แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่เรายังไม่คลิกกัน เรายังไม่เข้าใจกันแบบเต็มร้อยจริงๆ มันก็จะทำให้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจนะคะ ในช่วงนี้มีความรู้สึกคิดมาก กังวล อยากเลิก เบื่อ ไม่อยากอยู่ตรงจุดจุดนี้แล้ว มันเป็นเหมือนกับคนรักพยายามที่เขาเนี่ยจะให้เราเข้าใจแต่ในส่วนของเขาในปัญหาของเขาบางทีเราเจ็บจนไม่รู้จะเจ็บยังไง เสียใจจนเหมือนเราโดนทำร้ายความรู้สึกที่มันแลกด้วยความหวังดีซ้ำๆซ้ำๆบวกกับมรสุมชีวิตที่มันถาโถมเข้ามาในเวลาเดียวกัน แล้วความเสียใจที่เราเองเพิ่งจะเยียวยาความรู้สึกตัวเองได้ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีความสุขในมุมความรักสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ หลายๆท่านนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะ หากมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย จะมีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้า ปัญหามือที่สาม ปัญหาคนกลางนะคะ คนรอบข้างที่เข้ามามีอิทธิพลต่อความรักของคุณ ทำให้มันเป็นปัจจัยที่บางทีเราเองก็อาจจะยังเหนื่อยๆใจยังเบื่อๆนะคะ ยังท้อใจอยู่เหมือนกันนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ หลายๆท่านมีปัญหาเรื่องมือที่สาม คนรักเนี่ย มีความไปหวั่นไหวไปเผลอตกหลุมรักใครไปเผลอให้ใจใครหรืออาจจะเป็นพลังงานของตัวเราเองก็ได้นะคะชาวธาตุลมที่มีการเพ้อใจมีการไปตกหลุมรักมันมีในเรื่องของการปันใจให้กับอย่างอื่นมากที่มากกว่าที่จะให้ความสำคัญในชีวิตคู่ของกันและกันเกิดขึ้นนะ มี The Sun นะคะเกิดขึ้น หกไม้เท้าแต่อย่างน้อยนะคะช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุลมทุกๆท่านเราก็จะเจอกับทางออกที่มันดีขึ้นหากใครที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เราเองไม่เคยรับรู้ความจริงกับอะไรมาก่อนเนี่ยคุณก็มีแนวโน้มที่ว่าเราจะได้รับรู้ความจริงเราจะได้เปิดใจในการคุยกันเหมือนรู้เหตุรู้ผลของกันและกันมากขึ้นแต่คืออาจจะไม่ได้เป็นบรรยากาศที่มันดีนักนะคะไม่ได้มีหนทางหรือทิศทางที่เราพอจะแบบสบายใจได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยทุกๆอย่างมันก็จะไปในทิศทางที่ดีนะเอออันนี้ก็ต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยนิดนึงละกันนะคะ มี The High Priestess เกิดขึ้นนะคะอารมณ์แปรปรวนด้วยนะอารมณ์ของคุณทั้งสองฝ่ายเนี่ยกับคุณและคนรักของคุณเองก็ยังอารมณ์แปรปรวนอารมณ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องของการเว้นระยะความสัมพันธ์เกิดขึ้น การเว้นระยะความสัมพันธ์การที่บางทีในสิ่งที่เราสื่อออกไปให้กับคนรักเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้มาจากใจเราทุกๆอย่างแต่ว่าอาจจะเป็นความเกรงใจหรือว่าบางทีเราก็รู้สึกไม่อยากให้เขาต้องมาทุกข์กับสิ่งที่เราคิดก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้คลายความในเอ่อไม่ได้คลายความในใจออกไปค่ะมันยังมีความลับในใจเรายังกลัวเรายังรู้สึกไม่ไว้วางใจคนรักความกลัวที่มันสะสมเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ The High Priestess มันบ่งบอกถึงการพยายามสวมหน้ากากพยายามทำเป็นเข้มแข็งพยายามทำเป็นไม่ได้รู้สึกอะไรเพื่อที่จะประคับประคองให้บรรยากาศหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะอืม เห็นได้ว่าพฤษภาคมนี้จะเหนื่อยๆนิดนึงนะชาวธาตุลมบางทีนะคะก็ต้องระวังด้วยนิดนึงละกันเนาะเหมือนจะไปในทิศทางที่ดีก็อาจจะไม่ได้ไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่มีเรื่องที่ทำให้คุณยังไม่สามารถสบายใจได้ยังมีความไม่ชัดเจนยังมีความหวังมีความกังวลคิดทั้งทางด้านดีและไม่ดีเหมือนตอนนี้อะค่ะความคิดความรู้สึกของเรามันเป็นความคิดที่มันกระจัดกระจายเป็นทั้งความกลัวเป็นทั้งความมั่นใจจนบางทีตัวเราเองเนี่ยก็ยังนึกไม่ออกว่าเราจะหยิบจับตรงความรู้สึกตรงไหนมาประคองตัวเองช่วงนี้อาจจะคิดเยอะคิดมากนิดนึงนะคะยิ่งอย่างที่บอกไปเนาะใครเคยมีปัญหาหรือว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีปัญหารักสามเศร้ามีความรักซ้ำซ้อนเกิดขึ้นณเวลานี้เนี่ยก็ยิ่งจะทำให้คุณเองไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่แล้วก็มีความโกรธในใจ ความหงุดหงิดในใจ ความใจร้อนนะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้แสดงออก มันก็บ่งบอกถึงความที่ตัวชาวธาตุลมเองพยายามอดทน พอเราพยายามอดทนเยอะๆเนี่ย เราก็อาจจะเหมือนมืดแปดด้านกับการที่ จะพยายามแก้ปัญหา แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะหาทางออกได้ ถือว่านะคะพฤษภาคมนี้ยังมีความบอบช้ำอยู่ คนรักที่อยู่ข้างๆคุณก็เริ่มไว้ใจไม่ได้แล้วนะคะ คนที่ คุณเคยมั่นใจในตัวเขามาก่อนเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คุณเริ่มไม่กล้า แล้วบางครั้งเราอาจจะรู้สึกผิด รู้สึกแย่ มันมีบางปัญหาที่เราคุยกันแล้วเริ่มไม่ลงตัวกัน ใจลึกๆที่บางครั้งเนี่ย ตัวคุณเองก็เริ่มอ่อนแอมากขึ้น บอบช้ำมากขึ้น คนที่รัก หรือความรักที่คุณมีที่มันยังมีความยึดติด ที่มันยังมีความผูกมัดต่อกัน บางครั้งมันเป็นอุปสรรคที่จะเลิกก็เลิกไม่ได้ หลายๆท่านอยากเลิก อยากยุติความสัมพันธ์ เรารู้อยู่แล้วว่าทางออกมันจะไปในทิศทางไหน เราอยากทำในสิ่งที่มันไม่ต้องมาเสียใจ มันไม่ต้องมาเหนื่อยแบบนี้ แต่ว่าหลายๆเหตุผล เราก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้แบบเด็ดขาด อย่างที่บอกไปนะคะ แปดดาบ เราอาจจะตกอยู่ในสภาวะการเป็นครอบครัว หรือเราพยายามที่จะเลิก พยายามที่จะเดินออกมาแล้ว แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังมารั้งมาตื้อเราเอาไว้ ยังประคองความสัมพันธ์เพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ไอ้ความรู้สึกที่เรากำลังแบกหามไว้เพียงฝ่ายเดียว มันก็ยังมีความอ่อนแอ มันยังมีความสงสาร มีความเป็นห่วงนะคะ รักที่เราเคยมีให้กันเนี่ย ในตรงจุดนี้ก็ยังคงเป็นความอาลัยอาวรณ์ ที่หลายๆท่านอาจจะยัง move on ออกจากความเสียใจไม่ได้นะคะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้นะ เห็นไหมว่าสเตรนเนี่ย เหมือนเราต้องใช้ความพยายาม ใช้ความอดทนกับความรักมากๆนะคะ ใช้ความอดทนกับความรัก ใช้ความอดทนกับความสัมพันธ์ บางทีเราทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังจะต้องใช้ความอดทน หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นไปตามที่คุณคิด บางทีบรรยากาศที่คุณกำลังจัดการมันก็ยากเกินความสามารถที่คุณจะควบคุม แต่เชื่อว่านะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย ชาวธาตุลมคุณมีสติกับการรับมือมากขึ้น คุณจัดการทุกอย่างได้ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการให้มันจะเป็น แต่ว่าอย่างน้อยเราก็สามารถจัดการให้ทุกๆบรรยากาศเนี่ย มันอยู่บนพื้นฐานของความสามารถที่คุณจะรับผิดชอบ ที่คุณจะจัดการได้ อาจจะมีหนักใจบ้างเนี่ย ด้วยความเป็นราชินีไม้เท้าเนี่ย แต่คุณก็ยังมีความเข้มแข็ง คุณยังมีความอดทน คุณยังมีความหนักแน่น คุณยังสามารถจัดการปัญหาได้ดี หลายๆท่านอาจจะเลือกที่ไม่สนใจในเรื่องของความรักนะคะ ไปโฟกัสกับการงานหรือว่าปัญหาอย่างอื่นที่ทำให้เรา move on ออกไปได้ชั่วคราว คุณรู้ตัวค่ะ อย่างน้อยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ชาวธาตุลมเนี่ย ใจคุณคุณรู้ตัวมากขึ้น คุณรู้กับจุดที่คุณอยู่ คุณรู้ปัญหา แล้วคุณอาจจะยังไม่สามารถหาทางออกกับการรับมือได้ อย่างที่บอกไปเวลาที่มันเป็นปัจจัยภายนอกมันยากเกินที่คุณจะควบคุมเนี่ย คุณก็พยายามที่จะซ่อน ในความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ เป็นภาวะอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ในใจ เพื่อที่จะควบคุมแล้วเดินหน้าต่อไป ไม่ทำให้ความวุ่นวายเนี่ย มันต้องมาเป็นอุปสรรค ทำให้คุณเองยิ่งทุกข์ไปอีก ถือว่ามีสติกับการรับมือมากๆนะคะ เหนื่อยนิดนึงนะ ชาวธาตุลมช่วงนี้ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยแอบเห็นว่าหลายๆท่านเพิ่งจะอกหักมา เพิ่งจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันวุ่นวายมา ณ ตอนนี้ใจเรายังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใคร มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามา คนที่เข้ามาบางทีเข้ามาแบบรุกมากๆนะคะ อยากจะจีบ อยากจะชัดเจน ดูมีเป้าหมาย ดูมีปลายทางกับคุณ แต่ด้วยความที่คุณเคยผิดหวัง เคยเสียใจมาเยอะๆเนี่ย มันทำให้ตัวเราเองเนี่ย จากเดิมที่ผ่านมาเราอาจจะ ใช้อารมณ์ ถ้าเรารู้สึกว่าเราถูกชะตา เราก็ คิดว่าเราดูแลตัวเองได้ เราก็อาจจะเปิดใจง่าย แต่ณวันนี้อะค่ะ คุณใช้เหตุผลในการเลือกคู่ชีวิตมากขึ้น คุณใช้เวลาในการไตร่ตรองมากขึ้น คุณให้เกียรติคนที่เข้ามา แต่ในความที่คุณให้เกียรตินั้น คุณก็ยังไม่ได้เปิดใจแบบ ที่เรียกว่าเราเปิดใจแบบเต็มร้อยเลย คุณก็ยังมีการระมัดระวังตัวเองอยู่เหมือนกัน นะคะ ระวังใจระวังตัวยังคุยแบบเผื่อเลือก เผื่อเสียใจไม่ได้คุยแบบเหมือน เราเห็นปลายทางเห็นความสวยงามขนาดนั้น เนี่ยอาจจะ มีเขาเรียกว่าประสบการณ์เยอะกับความรัก ก็เลยทำให้นะคะ ชาวธาตุลมเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะไตร่ตรองเยอะตกผลึกนึกคิดเยอะนะคะ ใช้ความคิดใช้ความวิเคราะห์อะไรต่างๆของคุณเนี่ย เพื่อเป็นการเลือกคู่ชีวิตซะมากกว่า ก็ถือว่าไม่แย่นะคะ หลายๆท่านเนี่ยไม่ค่อยอยากจะคิดลงเอยกับใครเลยเนาะ โฟกัสแต่งาน ทำแต่งาน พองานมาปุ๊บ หาแต่เรื่องทำ ทำอะไรใหม่ๆ ทำงานใหม่ๆ ทำงานให้เยอะขึ้น ต่อยอดตัวเอง ไปให้ความสำคัญกับครอบครัว ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำ ทดลองเรียนรู้ศึกษาในการทำสิ่งใหม่ๆ ในหัวเราเนี่ยมีการคิดต่อยอดไปเรื่อยๆว่าจะทำอะไรใหม่ๆดี คิดต่อๆต่อๆไปเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องมาโฟกัสกับจุดที่มันจะเป็น จุดที่บั่นทอนจิตใจ ไม่อยากมานึกคิดอะไรที่มันทำให้หัวใจเราอ่อนแอนะคะ เพราะคุณรู้ตัวอยู่แล้วว่าคุณเหงา คุณรู้ตัวว่าคุณอ่อนแอ คุณเลยต้องพยายามเข้มแข็ง ช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่าคุณพยายามเข้มแข็งกับการทำทุกๆอย่างนะคะ อืม เนี่ย คุณเรียนรู้ค่ะ คุณเรียนรู้กับอดีต คุณเรียนรู้กับสิ่งที่มันเป็น คุณเรียนรู้กับอนาคต คุณพยายามเข้าใจกับทุกๆอย่างนะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ย ชาวธาตุลมใจเริ่มใจลึกๆเนี่ยมันมีความร้อน แต่คุณพยายามตั้งสติเพื่อให้ใจเย็น เพื่อที่คุณจะได้ไม่รู้สึกแย่กับอะไรที่มันวุ่นวายเนาะ ตรงไหนที่คุณแบบปล่อยผ่าน คุณแยกแยะได้ คุณก็จะแยกแยะตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความเหมือนเข้าใจกับสิ่งที่เป็นในบนความ เอ่อ บนพื้นฐานความเป็นจริงของความรักมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ก็ถือว่าไม่แย่นะ ชาวธาตุลมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยๆกับหลายๆเรื่อง แต่เชื่อว่านะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็รับมือไหว คุณจัดการได้ คุณมีสติที่ดีมากพอในการรับมือนะคะ เป็นกำลังใจให้ละกันเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ หรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมในการกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ